คำถามสุดฮอตยังกินหอดแต่กอดบ่ได้ไม่ถามเดียวกันหัวใจต้องตอบง่ายๆก็คือแฟนเขาแต่จริงบ่คือสองหนึ่งที่รถกับเราพบรักเวลาเศร้าๆบ่อายให้เขาเป็นเจ้าหัวใจพบรักเวลาเศร้าๆบ่อายให้เขาเป็นเจ้าหัวใจออกแบบบ่ได้แค่เพียงพบอายก็ถูกใจยิ่งฮักแล้วจึงรู้ความจริงก็เปลี่ยนใจยิ่งหาทางแก้ไขบอกเลิกคบหาแต่น้ำตาบ่ยอมหยุดไหลเลิกคบจนจบบ่ได้คิดฮอดหลายๆมีน้ำตาเลิกคบจนจบบ่ได้คิดฮอดอายหลายใจมีน้ำตา หักใจลาผู้มาใช้หมอสิเป็นเขาเราตีสนิทแท้คิดก็ผิดกติกา หักใจลาแต่ยังห่วงหาอยู่ตลอดขณะที่เราคิดฮอดได้ของนอนกอดกับภรรยาอยากกอดแห้งๆว่าอาจแสดงที่อยากพบหน้าผู้มาช้าได้แค่ส่งสายตามอง ผู้มาช้าวิวาสนาแค่เพียงคิดฮอด คำถามสุดฮอตยังคิดฮอดกอดบ่ได้คิดหวนคำถามยามใดเฉลยในใจก็เหมือนไฟช็อตบอกอ้ายแฟนเขาน้องขอสิทธิ์แค่เพียงคิดฮอดเก็บไว้ใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่าเก็บไว้ใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่า ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ เตรียมตัวนะจ๊ะที่รักนะ หากใจลาผู้มาใช้หมอสิเป็นเขาเราตีสนิทแค่คิดก็ผิดกติกา หากใจลาแต่ยังห่วงหาอยู่ตลอดขณะที่เราคิดฮอดได้ของกอดกอดกับภรรยาอยากกอดแค่ๆว่าอาจแสดงที่อยากพบหน้าผู้มาช้าได้แค่ส่งสายตามอง ผู้มาช้าวิวาสนาแค่เพียงคิดฮอด คำถามสุดฮอตยังคิดฮอดแต่กอดบ่ได้คิดทวนคำถามยามใดเฉลยในใจก็เหมือนไฟช็อตบอกอ้ายแฟนเขาน้องขอสิทธิ์แค่เพียงคิดฮอดเก็บไว้ใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่าเก็บไว้ใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่า ขอบคุณค่ะ
สู้กันต่อเริ่มที่สองพระเอกหนุ่มครับน้องโอม ธนา และลบไทยเพชรบ้านแพง
นาฬิกาบอกเวลา บอกได้ หัวใจรักพี่บอกเดือนปีที่คอยหมดเดือน ใจพี่สั่น วันไม่ได้ มาเจอ คิดถึงเสมอ อยากมาเจอแทบทุกนาที แสนทรมานหากสักวันให้ได้มาเห็น จันทร์เพ็ญที่ล่องลอยเด่นกลางฟ้าราตรี ก็ยังคิดถึงนางแก้มบางบางคนใจพี่ คนที่ยังเฝ้าคนดี รำคาญมากไหมคนดี หากแม้พี่เฝ้าเที่ยวมา อยากเห็นหน้าเจ้าอยากได้เห็นปากซองจุดประสงค์อยากอายบอกยังได้พบนางเก้าสี่ห่างหรือว่า10สี่ห่างอย่าได้ห่างกันไกลทั้งแม่ใจลำคาญคิดว่าทางมาเด้อน้อง ขอเพียงเห็นหน้าเจตนาที่จะมากวนใจ หากว่าน้องมีใครอยู่ในใจต้องขอโทษทีรู้อยู่ว่าเจ้าคนสวยคงร่ำรวยมีมากมี อย่าส่งหรือจะสู้เศรษฐี พี่รู้ดีแต่ก็เที่ยวมา ใจกาเที่ยวมาเมื่อละน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยก็อยากแก้ใจ โอ้โยไอมันไม่ต้องยืดต่อมาเป็นต่อก็ขอยังก็ยืนตา เข็มนาฬิกา บอกเวลาทั่วทุกนาที ผ่านไปหลายปี แต่ภาพที่น้องยังเฉยเมย ตาพี่สดใส เจ้าก็ไทยสองแล้วเอ่ยช่างเถอะไม่ขอคำเฉลย อย่าเย้ยพี่ น้อยแม้เมื่อละน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยก็เป็นแซ่บแล้ว ตัวนอกมันแล้วแต่คนเจ็บใจสำหรับคนคือฉัน ได้แค่มอง ก็บุญแล้ว
ภูผาอม รอผู้หนาตาดีลูกเมียบ่มีกับเป่าเอกรัตนบุรีเป็นดีคนบ่ใส่พระองค์ใช้เขาเขา
ตกสว่าง
ถวายบังคมมายังเสด็จพ่อเสด็จแม่
คนสุขที่ไม่เกิดเจ้าเป็นห้อง
มีเรื่องอะไรเนาะเกิดปีนท้องออกมาแต่เสาแต่เนาะพะยะค่ะ
คือจังสี่เถอะลูกหลานพ่อเอิญปีนท้องมาพอมีเรื่องสิปรึกษาเจ้าฟังให้ดีเด้อลูก
พะยะค่ะ
เดี๋ยวนี้พ่อก็ไม่นับเปรียบเสมือนไม้ไก่ฟังนักไก่หวยจากสิไปวันนี้หรือวันพรุ่งพ่อก็เลยคิดว่าจะเห็นยาหลานแต่ในปิ่นทองใหญ่เป็นมาแล้วสมควรสิอภิเษกได้แล้วหรือในใจคิดว่าแนวใดลูกหลาน
เรื่องนั้นปิ่นทองเองยังพัฒนาคิดดอกพะยะค่ะเสด็จพ่อ
เป็นอย่างลูก
แต่บางฉันคิดเลยได้ไหมคะ
โอ้ย สิมาคิดเองเจ้าของยังเป็นเด็กหน่อยอยู่เนาะ
ฉันคิดเลยได้ไหมคะ
คิดไม่ได้ตัวเองยังเด็กอยู่
เป็นหยังสิบ่ได้เพคะแต่ขนาดเขตหน้ามันยังไม่คูเลยเพคะ
โอ้ย อันนั้นมันเขียนจะนะ
เป็นหยังล่ะเพคะฉันคิดบ่ได้ดี
เอาบ่ ว่าเอาอยู่เดี๋ยวนี้มันคิดอย่างเหรอ
พระธิดาคิดหยังพระเจ้าค่ะ
ฉันคิดว่า
คิดว่าหยัง
คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า เก๋น้อยเพื่อนเก๋น้อย
จักคนอยู่ เสด็จพ่อ
อะไรลูก
ลูกมาเมื่อนี้มีเนี่ยสิมาทูลนำสนองพะยะค่ะ
นี่ในลูกหลานเป็นพ่อองค์หญิงเมื่อไหร่
บ่แม่นพะยะค่ะ
ฉันแบบนี้
บ่แม่น มื่อนี้ลูกได้เห็นว่าวจุฬาดอกไม้กันงามงามอยากให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ถอดพระเนตรพะยะค่ะ
เฮ็ดวาวขึ้นอีกแล้ว
พะยะค่ะ
งามอยู่เกิน
ว้าวไงผมไหมครับ
ว่าวไม่
โอ้ยว้าวไงมันใจว่าถูกไหมไปเลย
คือนี้ก็ยังอยู่ได้สาม
เรื่องนี้ว่ะ
มันอยู่น้ำผู้ชายพร้อม
ว่า
เออ
ว้าวโตใจซักผู้เดียวว่าคุณแบบ
เอาจังไรใส่
ไอ้อามาทั้งสี่คนหนังซักครับ
เออ สั่งเลย
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เอามองฉันนั่นมาเป็นหา
ว่าว่าว่าอยู่ว่ามีแนวซัก ผู้ชายจะมีแนวซัก
เอาลูกลูกแต่แม่เราก็ลูกข้อขาเนี่ย
แกนักเกีย
เออ
สาวน้องรักรักที่ทักน้องสาวเอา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 ดิ สาวน้องรักรักรักน้องสาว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 
คือภาษา
โอ้ยไม่คือหัวไป
ผู้ใดผัว
นี่เองหัวมันสัน
ไม่
ไอ้จ้าเอา
เนี่ย
ไม่น้อยอย่างเฮ็ดเป็นอยู่บ่
โอ้ยมาเลยเออ
เบิ่งมันนี่
เอา ไม่
สาวน้องรักรักรักน้องสาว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 รักรักรักสาวสาวสาวรัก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 
โอ้ ยขาเหียนเหียนก็จะไปเตะปาก
เอ้ย มามอนดีคือตะเกียงลงสีแต่
โอ้ย บ่คือดอกเสด็จพอ ข้าตันมณีลูกสิขออนุญาตพระทหารเสนามาทั้งหลายเนี่ยออกไปเล่นวาวอยู่ดอกเบี้ยงดอกว่างสะดอกพะยะค่ะ
อยากไปเล่นว่าวติลูกหล่ะ
พะยะค่ะ
ว่าจะได้น้องลุกไปบ่
ไปพ่อกับแม่กับบ่ว่าดอกลูกหลานแต่ว่าไปก็อย่าพากันอยู่คำอยู่มืดเด้อลูกเด้อ
โอ้เสด็จแม่ว่างประเทศใดพระเจ้าค่ะซักแล้วแล้วพากันมาพระเจ้าค่ะ
สักแล้วก็จะกลับดอกเสด็จพอ
ไปสะดุดเดี๋ยวมาสอบก่อนเด้
ข้าสันทุนลาพะยะค่ะองค์หญิง
เพคะ
ไปน้ำพีบอ
หม่อมฉันว่าสิพาไปเมืองนอกอยู่เพคะ
ไปใส่เมืองนอก
หม่อมฉันเห็นฝรั่งเพคะ
อยู่ใส่ฝรั่ง
ฝรั่งหน้าขบันนะเพคะ
โอ้
ฝรั่งหน้าขบัน
พระเอกบอ
เป็นหนังเรื่องไหมตัว
ฝรั่งบอกอีสานเป็นนักได้เพคะ
พระเอกหน้ากับบันยังไหนจะเป็นฝรั่งบอกอีสานได้
ฝากพี่น้องติดตามฝากพี่น้องติดตาม
แมนครับเขาลงแล้วเขาลงแล้ว
เขาลงแล้ว
ตอนนี้ชมได้ทั่วประเทศไทย
แมน
ครับไปสะดวกไป
เอา
ครับ
เบื้องหน้าขบันแล้วก็อย่าลืมเบื้องค่ายอ่อนน้ำมันเนี่ย
อำมาตย์หลอดพี่ยังบ่
อุ้ยหลายอย่างหลายแนวเชิญพระองค์ทั้งสองพักผ่อน พระวรกายพระเจ้าค่ะ เจ้าของฟอร์ด